ค่ะ กลับมาติดตามกันต่อหลังจากรายการของคสช.กับข่าวฟ้ายามเย็นนะคะ วันนี้ค่ะ
คุณ คุณก่อน ของผมมันข่าวชาวบ้าน
<laughs> ขอข่าวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ เดินทางไปพร้อมกับคุณเทพไทยเสนพงศ์คุณองอาจคล้ำไพบูลย์นะคะ คุณอิสราสุนทรวัฒน์ค่ะ เดินทางไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ เพื่อไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
รูปนี้สวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
ก็มียังคงมีประชาชนหลากหลายไปลงนามถวายพระพรทุกวันด้วยความที่คนไทยนั้นมีความรักความเป็นห่วงต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครไปศิริราชเนี่ยจะเห็นว่าคนเต็มไปหมดเลย
เยอะ
นี่
นะครับ
มากนะคะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมสวดมนต์ถวายพระพรอยู่ทุกวันด้วยนะ
ค่ะ
หน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลยอ่ะคุณจุรินทร์
ฮะ
<laughs>
ลักษณะวิสิทธิ์คุณอัศวิน
คุณองอาจ
คุณ
คล้ำไพบูลย์
ข้างหลังนั่นอาจารย์ผ่องศรี
คุณองอาจ
ครับธาราภูมิ
ธาราภูมิ
คุณเทพไทย
พี่เทพไตของเราครับ
คุณเทพไทยนะคะ
เมื่อกี้เห็นพี่น้อยแวบๆด้วยนะ <laughs> อ่ะ
<laughs> พี่น้องประชาชนก็ยังไปร่วมลงนามถวายพระพรได้นะครับทางศิริราชพยาบาลก็จัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับอย่างดีเลยและผมอยากจะแนะนำต่อว่าไปถึงศิริราชแล้วเนี่ยอย่าไปแค่ตรงนั้นนะครับศิริราชได้เปิดพิพิธภัณฑ์วังหลังที่ดีมากเลยตึกใหม่ที่อยู่ตรงสถานีรถไฟบางกอกน้อยอ่ะ
ค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สุดยอดมากเลยอธิบายพื้นที่ตรงนั้นว่ามันเป็นวังหลังมาก่อนแล้วก็ภูมิประเทศเป็นยังไงตรงนี้เคยเป็นสถานีรถไฟเคยเกิดอะไรแล้วก็ยังมีของที่ขุดเจอมีซากกำแพงมีอะไรต่ออะไรเต็มหมดเลย
เกี่ ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวขอโทษนะครับ
ครับ
เวลาผมไปเนี่ย
ฮะ
แต่ก่อนผมเคยพาพ่อไปหาหมอ
ครับ
เสร็จแล้วเดินออกมาที่เขาเรียกตลาดวังหลังนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ที่ข้ามถนนเล็กๆไปอันหนึ่งนะ
ตลาดวังหลังนี่มันอยู่ริมแม่น้ำ
ที่ข้ามถนนเล็กๆไปอันหนึ่งนะแล้วก็มีตลาดเต็มเลยนะ
ใช่ นั้นมันอันนั้นมาทางใต้แต่คุณต้องไปทางเหนือ คุณต้องไปปากคลองบางกอกน้อยหน่อย
อ้าวแล้วเขาเรียกตลาดวังหลังให้ผมสับสนทำไมนะ
ก็บริเวณตรงนั้นมันเคยเป็นวังหลังมาก่อนไง
อ๋ออ่ะ
บริเวณที่ตั้งศิริราชพยาบาลเนี่ย
โอเค
เมื่อก่อนเป็นวังหลังแล้วตอนหลังเนี่ยสายวังหลังเนี่ยค่อยๆทยอยหมดไปก็เหลือแต่ตัววังกับสถานที่
อืม
พอถึงสมัยรัชกาลที่5ท่านก็เลยโปรดให้ทำเป็นโรงพยาบาล
ก็เป็นตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วเดี๋ยวต้องไป
ใช่ครับ ในทางตึกใหม่อยู่ทางโน้นเลยนะ
อืม
ที่เขาเรียกว่าโรงพยาบาลไฮโซของศิริราชอ่ะ
อ
เพื่อเป็นการหารายได้เข้ามาจุนเจือส่วนคนจนที่อยู่อีกโซนหนึ่งไง
ืม ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นพิพิธภัณฑ์ดีมากเลยควรไปดูครับ
อืม ต้องไป
เมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยอย่าเสียเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
ศิริราชใช่ที่มีซีอุยป่ะ
ซีอุยนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์เก่า
ใช่อันนี้ใช่ไหมใช่ไม่ที่เดียวกัน
อันเล็กๆใช่ฮะแต่อัน
ที่
ใช่ไหม
นี้เป็นพิพิธภัณฑ์ใหม่อยู่คนละตึกเดินไปอีกเดินไปทางนู้น
เดียวกัน
อืม
เลยเดินไปทางสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะฮะ
อืม อ่ะ
จะให้ดูอะไรคุณ
อะไรอะคะ
เฮ้ย
อุ้ยพี่ปูไปช็อปมาเหรอเมื่อกี้
มีคนฝากซื้อ
อ๋อ
สิ่งที่เขาย้ำว่าขาดไม่ได้เลยนะก็คือโลชั่น
ครีมน้ำนม ข้าวเนี่ย
โลชั่น
น้ำนม
นะ
อันเนี้ยตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ลมหนาวมันมาแล้ว
ผิวเริ่มแห้ง
อืม
ใช่ และนี่ก็เป็นเสื้อคอโปโลสีต่างๆ
แล้ว โลชั่นก็ยังเป็นคงเป็นสิ่งที่ยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าเป็นสิ่งที่เหมาะมากกับช่วงอากาศแห้งๆแบบนี้แล้วใครไม่ชอบความเหนอะหนะของมอยเจอไรเซอร์เนี่ยอันนี้ซึมเร็วมาก
ครับ ครับ
ถุงนี้เท่าไหร่พี่
อาจารย์ปู กลางวันพี่ขายของไม่มีเวลาซักผ้าเลย
เออโอ้ยดูคนด้อยอ่ะ
<laughs> โอ้
คนใต้คนใต้
คนด้อยอ่ะ
เอานึกว่าคนอีสานโอ้
คนใต้ ซักกลางคืนแล้วมันมีกลิ่นอับ
อืม
ผมก็เลยแนะนำว่าเอาไปลองก่อน
ค่ะ
นะแล้วถ้าลองแล้วติดใจทีนี้ใช้ให้ตลอดเลยนะครับผงซักฟอก Blue Sky Super Clean อันนี้เป็นเทคโนโลยีนาโนเพื่อที่จะป้องกันกลิ่นอับ คนที่ตากผ้าตอนกลางคืน
อืม
ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของกรุงเทพนะเพราะกลางวันทำงานกลางคืนถึงจะมีเวลาซักผ้าแล้วมันไม่โดนแดด
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นอับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับแนะนำอันนี้นี่ก็แนะนำให้ป้าเลยนะป้าคงดูอยู่ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ คุณป้าคะคุณป้าไม่ลองน้ำยาล้างจานนี่เหรอคะกลิ
อันนั้นเดี๋ยวค่อยแนะนำเพราะว่าป้าเนี่ยขายอาหารใต้
นมะกรูด อุ้ยอันนี้เหมาะมาก
ก็จะแนะนำ
เหมาะมากคืออยากให้ทีวีมีกลิ่นอะเพราะอยากให้ดมจริงๆที่ต้นดม
เอ๊ะหนิงเธอเห็นพี่เป็นตัวอะไรดมอย่างเดียว
นี่แต่อย่าเอาอันนี้ไปใกล้คนต้นนะเพราะคุณต้นจะทา
หอมป่ะ หอมป่ะเนี่ยมะกรูดมะกรูด
หอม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  เออถ้าจานบ้านผมหอมงี้ผมคงเจริญอาหารน่าดูอ่ะ
หอมจริงๆมันเป็นกลิ่นมะกรูดธรรมชาติเลยล่ะ
แล้วอาหารใต้จะมีกลิ่นเครื่องแกงพริกแกงอย่างนี้จะแรงมากแล้วก็เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวค่อยแนะนำใครว่างไปกินข้าวแกงป้าแดงซอย
อันนี้ดีมากเลยนะคะ
พี่ปูในนั้นมีอะไรบ้างเสื้อสามตัว
1นะครับลาดพร้าว มีเสื้
เสื้อ
อคอโปโลนะฮะ นี่
แล้วก็เสื้อสีเหลืองอย่างที่เราใส่
อันนี้ลูกชายป้าเขาใส่สีเหลืองเขาเตรียมไว้สำหรับวันเฉลิมพระชนมพรรษา
เอางี้ในนั้นมีเสื้อสี่ตัว
อันนี้ป้าเขาจะใส่เองเขาชอบสีขาวนะ
อ่า สีดำ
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 แล้วก็เสื้อยืดคอกลม
เสื้อยืด ใช่สีดำผงซักฟอกนี่ผมแนะนำ
แล้วก็มีผงซักฟอกหนึ่งกล่องมีครีม เอางี้ชุดนี้เท่าไหร่คุณผู้ชมรีบโทรมาจะเอาแบบคุณป้าเลย
ฮะ ดูมีใบเสร็จให้ด้วยนะฮะ
เออเอาแบบคุณป้าเลยแล้วจะได้จัดชุดง่ายๆโอเคจบเนี่ยครับเสื้อสี่ตัวแถมผงซักฟอกและครีมน้ำนม
อันนี้ 1,659 บาท
โลชั่นอีก2 ขวด
ข้าว 2ขวด พันเท่าไหร่นะครับ 1,659โทรมาเลยครับ
1,659 บาท
02 308 055 บอกเอาชุดที่พี่ปูถืออยู่นี่แหละ
ครับ
เออ
นะจบเลย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งไว้ตรงนี้เลยยั่ว
เออแต่ถ้าใครให้ 2,000 เอานี่ไปควร <laughs> ไอ้มันแพงกว่า300ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่รู้ขวดเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะโทรมาได้นะครับ
นะครับ
ค่ะติดตามข่าวเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของโยนหินถามทาง
มาที่ข่าวของเรา ครับ
นะคะก็มีคนพูดถึงว่าเอ๊ะตอนนี้เริ่มมีการโยนหินถามทางและมีการพูดถึงเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
คือมันเป็นเรื่องปกตินะตอนนี้เราได้สปช.แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
สปช.แต่ละคนก็แบกความเห็นและความฝันของตัวเองมาว่าอยากเห็นบ้านเมืองปฏิรูปเรื่องอะไรบ้าง
อืม
อืม
ทุกคนก็เริ่มพูดในความคิดของตัวเองทีนี้พอพูดออกไปแล้วมันมีคนได้ยินไงคนได้ยินเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นเหมือนก็ได้เห็นต่างก็ได้เวลานี้เป็นเวลาของการถกเถียงถ้าเห็นคนถกเถียงกันอย่าตกใจไม่ว่าจะเป็นคสช.หรือกสทช.
อืม ค่ะ
การถกเถียงกันเวลานี้เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อการปฏิรูปนะดูให้ละเอียดด้วยโดยเฉพาะคนเนี้ยถกเถียงเพื่อให้คำตอบที่ดีที่สุดของประเทศเพื่อการปฏิรูปนั่นเองนะฮะ
ปรองดอง
ค่ะวันนี้คุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัตินะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่นายบวรศักดิ์อุวรรณโณสปช.ระบุว่าการปฏิรูปประเทศไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์เพราะสามารถนำผลวิจัยของสถาบันพระปกเกล้ามาใช้ปฏิรูปประเทศร่วมกันได้นะคะคุณนิพิฏฐ์ก็มองว่าเห็นด้วยที่ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์แต่ต้องดูว่ารัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดคือฉบับไหนและสาเหตุของการปฏิวัติรัฐประหารเกิดจากอะไรสำหรับตนนั้นมองว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ดีที่สุดเพราะตรวจสอบฝ่ายการเมืองเข้มข้นแต่รัฐบาลที่ผ่านมากลับไม่ยอมรับคำวินิจฉัยในการตรวจสอบถ่วงดุลของศาลรัฐธรรมนูญนะคะรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นตายไปตั้งแต่วันที่นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณประกาศไม่ยอมรับศาลรัฐธรรมนูญแล้วเพราะทำให้กระบวนการยุติธรรมเดินต่อไปไม่ได้ทำให้ฝ่ายตุลาการไร้พลังมีทั้งปิดล้อมศาลข่มขู่ตุลาการขอให้นายบวรศักดิ์คิดถึงความจริงที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองหากมุ่งจะสร้างรัฐบาลให้เข้มแข็งโดยละเลยหลักการถ่วงดุลของ3อำนาจบริหารนิติบัญญัติและตุลาการแล้วก็เหมือนเดินหน้าสู่การเดดล็อกทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งแต่คุณจะสร้างระบบตรวจสอบให้ยืดหยุ่นถ่วงดุลใน3อำนาจไม่ใช่นัดแนะหลิ่วตาสมคบคิดเช่นที่ผ่านมาจึงขอให้สปช.ดูข้อบกพร่องของพฤติกรรมการเมืองในอดีตด้วย คุณนิพิฏฐ์บอกอีกว่าขอเตือนสปช.บางคนว่าอย่าปากไวเพราะเริ่มมีบางคนโยนหินถามทางเสนอให้มีการเลือกนายกโดยตรงจากประชาชนอ้างว่าเพราะต้องการรัฐบาลที่เข้มแข็งแต่ลืมคิดไปหรือไม่ว่าถ้าเลือกตั้งนายกโดยตรงก็ไม่ต่างจากระบบกึ่งประธานาธิบดีเพราะการปกครองระบบรัฐสภาโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต้องเลือกนายกที่มาจากสสในสภามีเพียง 4-5 ชาติในโลกที่ใช้ระบบรัฐสภาและเลือกนายกโดยตรงจากการเลือกตั้งแต่ชาติเหล่านั้นก็ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขดังนั้นอย่าพยายามให้ไทยเป็นหนูทดลองชาติแรกในโลกที่รวมข้อดีต่างๆแต่ไม่ดูข้อเท็จจริงอย่ายัดเยียดโดยการเปลี่ยนแปลงเพราะการพูดขายความคิดใดๆไปก่อนเช่นนั้นจะยิ่งทำลายศรัทธาความเชื่อมั่นในสปช.ค่ะ
ครับแต่ผม แนะนำให้พูดนะ คือใครพูดอะไรช่วงนี้เนี่ยก็พูดเพื่อความปรารถนาดีกับประเทศ และอีกคนหนึ่งฟังเนี่ยก็เห็นว่ามันมีจุดอ่อนมันมีข้อที่ต้องระวังมันมีข้อเสนอแนะก็พูดกลับมาอย่าไปให้ใครปากช้าปากไวเลยอย่าไปกล่าวหากันอย่างนั้นเลยให้ทุกคนได้พูดเถอะคุณนิพิฏฐ์พูดก็มีเหตุผลเราก็สนุกที่จะฟังคุณบวรศักดิ์พูดถ้ามันไม่มีเหตุผลเราก็เติมเหตุผลเข้าไปมันก็จะนำไปสู่กระบวนการที่เราเรียกว่าการปฏิรูปไงฮะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนี่เขายัง ไม่ครบ250ใช่ไหมครับ 236
ค่ะ ยังรายงานไม่ครบ
ยังครับ
แต่คนที่รายงานตัวไปแล้วนี่ทำงานทันทีเลยนะนี่วันนี้ก็คือสัญญาณดีมากผมว่าอัดอั้นตันใจ
อืม
คือทุกคนอยากปฏิรูปบ้านเมืองจริงๆนะฮะ
อยากทำแล้ว
นะ อย่าง
ใช่
นะคะ
อาจารย์ชัยอนันต์สมุทรวานิช
ค่ะ
ครับ
วันนี้แกก็เสนอเหมือนกันนะแกบอกว่า
คืออาจารย์ชัยนันท์ก็แสดงความอึดอัดต่อประเทศชาติบรรยากาศของประเทศชาติ
แล้วบอกว่าสสที่เคยมีอ่ะ
มานานแล้วไง ครับ
300 400 500เยอะไปตอนนี้เหลือ77คนก็พอ
ครับ อืม
จังหวัดละคนก็พอแต่ฟังเหตุผลดีนะครับแกบอ
อ๋อ
ค่ะ
กว่าปกติสสเนี่ยพูดตรงเข้ามาก็ ทำหน้าที่ออกกฎหมาย
ครับ
ไม่ได้ไปดูแล
ใช่เพราะคุณเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไงแล้วก็เรื่องการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเราได้กระจายทั้งอำนาจและงบประมาณลงสู่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เอามาจังหวัดละคนไปออกกฎหมายซะส่วนเรื่องท้องถิ่นก็ให้งบเขาจริงๆตรวจสอบได้ว่าไม่โกงให้เขาไปดูแลแล้วเลือกตั้งไปเลย
ครับ มา อืม ครับ เออดีเนาะ
สมมุตินะครับสมมุติชื่อไว้ก่อนจะอบต.สมมุติก็
ครับ ครับ
อืม
ครับ
กระจายไปให้เยอะขึ้นแล้วเลือกมันทุกตำแหน่งเลยแม้กระทั่งภารโรงกวาดอบต.ก็เลือกไปเถอะอะไรประมาณนั้นแต่ไม่จริงนะ
ครับ
อืม
ภารโรงนี่ผมพูดไว้นะ
ฮะ
แกบอกว่าให้กระจายการเลือกให้เยอะๆ
อืม
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยไอ้พวกที่เสี่ยมไอ้พวกที่มาบอกว่าประเทศนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยจะไม่เป็นได้ยังไงภารโรงกวาดอบต.ยังเลือกตั้งอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
อืม
ก็อย่างที่พี่ปูว่าคือ
อืม
ใครมีไอเดียใครมีความคิดใครอัดอั้นยังไงเสนอไปครับเดี๋ยวสปช.
แล้วอย่าไปหงุดหงิดอึดอัดกับ
เขาจะจัดการไง
อื
ความคิดคนอื่นเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่เราต้องระดมความคิด
มค่ะ ใช่ใช่
แล้วความคิดเนี่ยมันแตกต่างหลากหลายมันไม่เหมือนกันหรอก
อืม
แต่เพราะมันไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการมองได้รอบด้านและมีหลายแง่มุมมากขึ้น
ค่ะต้องเปิด
นี่
นะครับ
ใจที่จะมองหลายๆมุมนะคะ
ใช่
ใช่คุณวสันต์ไพหลีกลี้นะที่
ครับ
ค่ะ
เป็นสปช.นะก็อีกอันนึงก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยวันนี้เขาก็ไปเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เขาไปเดินทางไปยื่นหนังสือเลยว่าเขาอยากปฏิรูประบบป้องกันการโกง
อ่า
ใช่
นะครับ
ใช่
เรื่องใหญ่มากเลยของประเทศนะเนี่ย
อืมค่ะเบื้องต้นเนี่ยคุณวสันต์ก็บอกว่าเสนอให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นตลอดจนให้กระบวนการเลือกตั้งปราศจากการทุจริตด้วยนะคะและเสนอให้มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินรวมถึงภาษีอากรของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและข้าราชการระดับสูงเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งเป็นระยะเวลา2ปีนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณวสันต์กันเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ
ข้อเสนอนี้เรา เสนอต่อนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ จะนำเสนอต่อประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยครับ ครับเราคิดว่าได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม แล้วก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็จะช่วยให้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเบาบางหรือว่าลดลงไปได้เยอะนะครับ ก็หวังผลครับ เพราะว่าคิดว่า วันนี้เนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยตื่นตัวเรื่องนี้ แล้วก็ฝากความหวังว่าเราควรจะต้องแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้ได้ครับ
อ่ะสปช.จบไป
ครับ
ค่ะ
นะครับมาที่สนช.
มาที่วิชาอะไรต่อ
สนช
สนช.
สลนมีไหมคะ
เมื่อ กี้อะไรนะสปช.สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ
สนช.สร้างเสริมลักษณะนิสัยชีวิตอ่ะ
ลักษณะนิสัย
<laughs> ไปได้เนาะ
<laughs>
ประธานสนช.คุณพรเพชรวิชิตชลชัยค่ะพูดถึงว่าตอนนี้ที่ประชุมเนี่ยนะคะก็ได้มีการกำหนดอัตราตำแหน่งของผู้ช่วยที่ปรึกษาเลขาของประธานและรองประธานรวมถึงผู้ช่วยหรือผู้ชำนาญการประจำตัวของสมาชิกแล้วนะคะส่วนการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าวิปสนช.ใน 14 ตุลาคมนี้ที่ประชุมก็จะมีการหารือเรื่องของการวางหลักเกณฑ์ที่จะให้ได้มาซึ่งบุคคลจากสนช.ที่จะเข้าไปทำหน้าที่ร่วมในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะโดยรายชื่อที่ชัดเจนนั้นจะได้ภายหลังจากการประชุมสปช.นัดแรกนะคะฟังเสียงคุณพรเพชรกันหน่อยค่ะ
เป็นเพียงแค่วางหลักเกณฑ์ เพราะว่าการจะพิจารณาส่งรายชื่อนั้นจะต้องทำ หลังจากที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติครั้งแรกวันที่ 21 ตุลาคม ก็มีกรอบเวลาว่าจะต้องส่งภายใน 15 วัน นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะพูดกันว่าคนที่จะไป เป็นกรรมาธิการ ยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นน่ะ จะต้องมีลักษณะอย่างไรบ้าง นะลักษณะอย่างแรกที่ผมต้องการก็คือความขยันขันแข็ง นะครับเพราะอย่าลืมว่า ผู้ที่จะไปทำงานนั้นยังคงดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอยู่ แล้วก็จะกระทบต่อองค์ประชุมนะครับ ก็คือต้องพยายามทำงานทั้งสองแห่งให้ได้
แต่มันมีประเด็นนะคุณพรเพชรวันนี้แล้วนอกจากนั้นเนี่ยแกให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เสร็จแกบอกว่าแกจะยุบเลิกรัฐสภาจังหวัด
ครับ อ๋อใช่เขาเคยทดลองแล้วไปดูแล้วมันไม่เกิด
อืม
6 จังหวัดมันจะเกิด
ประสิทธิภาพครับ
ค่ะ
ได้ไงพี่ ใช้เวลาแค่ปีกว่าๆผลาญไป50 ล้าน
อื
อืม
6 จังหวัดเนี่ยนะ
ม
ผมมีประสิทธิภาพในการผลาญมากเลย
อ
จริงๆครับต้องใช้คำนี้
ืม
คือส่วนใหญ่นะเป็นเงินใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้
แล้ว
เดี๋ยวค่ะมัน
แต่ละจังหวัด
วัตถุประสงค์คืออะไรในการที่จะให้มีอ่ะเออ
เขามีหน้าที่อะไรคะรัฐสภาจังหวัดเนี่ย
คือมันตั้งขึ้นสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาตอนนั้นเขาจะเอาทั้งหมด20กว่าจังหวัดทั่วประเทศนะแต่นำร่องก่อน6จังหวัดมีเหนือกลางใต้อีสานครบเลย
ครับ อ่า ครับ
เขาบอกว่าเพื่อเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์งานรัฐสภาสู่ประชาชน
โธ่
ผม
โอ
พระเจ้าพระคุณ
ยังไม่เคยได้ยินเลย
มี
ใช้ไปแล้ว50ล้าน
้
ทั้งวิทยุและโทรทัศน์ของรัฐสภาแล้วยังไม่พออีกเหรอจ๊ะ
ไม่แล้วใช้ไป 50ล้านนะ
อืม
ครับ
นี่ถ้าเราไม่อ่านข่าวเจอนะครับผมยอมรับเลยตามการเมืองทุกวันเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ารัฐสภาจังหวัดอยู่ที่ไหนทำอะไร
อืม
แล้วรัฐสภา ต้องประชาสัมพันธ์งานอะไรอ่ะ
ไม่แล้วยกเลิกไปเนี่ยนะ
อืม
อืม
ประเด็นก็คือว่า50กว่าล้านนั้น
ครับ
สั่งจ่ายโดยสำนักเลขาธิการสภานะ
อ๋
โธ่
ก็คือคุณเดิมอ่ะคุณสุวิจักรหรือ
อสุวิจักร
สุ
ว่า
สุ
วิจักร
วัชระชัยอะไรนั่น
วิจักรนาควัชรชัยอืม
อืม
แล้วประเด็นคือแล้ว50ล้านบาทหายไปไม่ได้ผลงานแล้วทำยังไงอ่ะ
มันไปกับอะไร เออ
แล้วใครต้องรับผิดชอบ
อืม
ความเสียหายแบบนี้
นั่นน่ะสิ
ต้องมีอะไรไหมต้องมีคนรับผิดชอบไหม
อืม
คือสปชนะถ้าจะปฏิรูปเรื่องคอร์รัปชันเมื่อกี้คุณวสันต์ภัยหลีกลี้นะผมถึงบอก
ค่ะ
ครับ
ไงพี่ปูเหมือนประชานิยม
อืม
กำหนดครับใช้ได้ไม่เกินร้อยละเท่าไหร่ใช้ได้อย่างนี้แต่ถ้าจับได้ว่าทุจริตคอร์รัปชันเอาแค่ว่าเพิกเฉย105มาตรา157เนี่ย
ครับ ชดใช้คืนตามจริง
ต้องชดใช้คืนนะครับไม่ใช่เอาเงินภาษีประชาชนนึกอยากจะไปถลุงก็ถลุงนี่เมื่อกี้เราคุยกัน2 ล้านล้าน
มันจึงเกิดการใช้เงินโดยไม่ระมัดระวังไงเพราะว่าไม่ใช่เงินที่ต้องหาเอง
เมื่อกี้ ถูกเมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง2ล้านล้าน
ครับ
ก่อนเข้ารายการ
ฮะ
ก่อนกลับมาเบรค3นี่คุณผู้ชมครับ ต้องพูด2ล้านล้านในอดีตกู้
ค่ะ
ครับ
100% กู้มาเลย 100% จะทำรถไฟความเร็วสูงโอเคไม่เท้าความ
ครับ
เหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงว่าไป
ว่าไปเยอะแล้ว
แต่ต้องกู้ตอนนั้นเขาบอกต้องกู้เอาดูใหม่
<laughs> ครับ แต่ตอนนั้นฝ่ายค้านนักวิชาการสื่อมวลชนประชาชนต่างก็บอกว่าไม่ต้องกู้
รัฐบาล ไม่ต้องกู้เอาไปอยู่ในระบบงบประมาณ
ฮะ
อืม
คุณกรณ์เนี่ยบอกเลยว่ามีเงิน ที่เขาเรียกว่าส่วนเกินได้ปีละ300,000 ล้านเลย
มันมี
ค่ะ
ในระบบงบประมาณ
เพดานให้กู้ในระบบงบประมาณได้
7 ปี
ค่ะ
ครับ
ไม่อ่ะเขาจะต้องกู้อ่ะ
ฉันจะกู้อ่ะฉันจะกู้
กู้อย่างเดียว
แล้วมาดูรัฐบาลที่บอกว่าคนบางคนที่เขาไปเสี่ยมบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มาจากการเลือกตั้งมาจากทหารท่านพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
วันนี้วางรถแมพด้านคมนาคมนะครับไม่ว่าจะขยายสนามบินทำถนนทำเรื่องคมนาคม
รางคู่พัฒนาระบบราง
อีก10 กว่าปีใช่ ใช้เงิน 1.92 ล้านล้านบาท
อันนี้วางระบบเอาไว้แล้ววางโรดแมพ
วางเรียบร้อยเลยเป๊ะ
ครับ
ไว้แล้วนะคะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะไม่มีสร้างรถไฟไปด้วนแค่เชียงใหม่ไม่มี
ครับ
ค่ะ
1.92 ล้านล้านบาทห่างกันแค่ 80,000 ล้านเอาตีว่า
ครับ
อืม
2 ล้านล้านเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ไม่กู้
ครับ
ยืนยันนะคะ
ชัดไหม
ไม่กู้แล้วทำไง
ของเดิมต้องกู้
ครับ
อืม
ของใหม่ไม่กู้ ท่านบอกเลยว่าให้วางแผนระยะยาวเพื่อบรรจุไว้ในระบบงบประมาณแต่ละปี
อืมครับ
อ๋อ
ทีนี้ข้อดีของการบรรจุไว้ในระบบงบประมาณเนี่ยหนึ่งเราไม่เสียดอกเบี้ยเท่ากับการกู้นอกระบบงบประมาณสองมันมีระบบตรวจสอบที่แน่นหนามากเลยนะครับก่อนที่จะอนุมัติโครงการโครงการต้องศึกษามาแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ระบุค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะตั้งเป็นงบประมาณแล้วเวลาตั้งงบประมาณแล้วเนี่ยจะโยกย้ายงบประมาณจากค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปโปะตรงโน้นเนี่ยไม่ได้ต้องกลับมาขออนุญาตใหม่
อืม อืม
นี่คือความแน่นหนาของการใช้เงินผ่านระบบงบประมาณ
ไม่ใช่อยู่ๆเขาทำจากกรุงเทพไปหนองคาย
ค่ะ
ฮะ
นึกอยากจะเปลี่ยนไปเชียงใหม่ก็เปลี่ยนซะดื้อๆไม่อันนี้ไม่ถูก
เปลี่ยนได้ อันนั้นโครงการเดิมเนี่ยอนุญาตให้เปลี่ยนได้
แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือว่า ปีไหนใช้เท่าไหร่
ครับ
ก็ใช้ไปสิครับไม่ใช่อยู่ๆเอามากองก่อนเลย2ล้านล้าน
ใช้ตามปี
อา
กองปีแรก
ครับ
ค่ะ
แล้วดึงเอาอยากดึงไปดึง
ระหว่างนั้นก็จ่ายดอกเบี้ยไป
ทำไปออกแบบไป
คือ10 กว่าปี
<chuckles>
1.92 ล้านล้าน
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำแต่ละปีแต่ละปีเติมไปเติมไปจน
อืม
อืม
ครบ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
คือเป็นการยืนยันว่างบประมาณ 2 ล้านล้านที่เคยมีการพูดถึงสามารถนำเข้าสู่งบประมาณปกติได้
ครับ
นะคะ แล้วก็รัฐบาลชุดนี้โดยคสช.เนี่ยพยายามจะดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ให้มันโปร่งใส
อืม
ครับ
ไม่ได้มีเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็น
อืม
ที่อาจจะนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันได้
ครับ
อืม
28 สนช.ที่เคยเรียกร้องว่าไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
<laughs> อืม
แล้วก็ไปยื่นเรื่องนี้
แต่
กับศาล
กับทาง
ตำแหน่งอยาก
ปกครอง
ศาล
มี
ฮะ
ตำแหน่งอยากมี
เขาบอกเขาไม่ได้อยากได้ตำแหน่ง
มี เหรอคะ
ลาออกสิ
ไม่เขาบอก คุณ
<laughs>
เราไปให้หมายเราในที่นี้หมายถึง
คสช
ไปให้เขาเองแต่หลายคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปยื่นศาลปกครองพอศาลปกครองไม่คุ้มครองเขายื่นไปแล้วก็เปิดเผยก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ
โอ้ยบางคนมีเยอะกว่าที่
อืม
อ่ะ
ผมคิดเยอะเลย
เนาะบางคนเยอะบางคนเยอะบางคนเยอะ
บางคนเยอะแต่ว่า ใน20ขออภัย
คือผมเข้าใจเขานะ
อืม
เขาคิดว่ามันไม่ใช่คือยื่นบัญชีทรัพย์สินน่ะได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยต่อสาธารณะ
คือเขาเหมือนกับว่าละเมิดสิทธิเขาอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่มันเป็นสิทธิส่วนตัวเขาเป็นความปลอดภัยส่วนตัวของเขาด้วย
หมายความว่า หมายความแต่ถ้ามีคดีความฟ้องร้องสมมุติพี่ปูเป็นสนช.
ครับ
ยื่นไปแล้ว
ครับ
ไม่เปิดเผยแต่ผมฟ้องพี่ปูผมไปฟ้องว่าเอ๊ะคุณจิตรกร
ครับ ครับ
คุณมีนอกมีในกับโครงการรัฐผมอยากรู้ว่าทรัพย์สินคุณอย่างนี้คุณยอมต้องยอมเปิดเผยไหมเวลาขึ้นศาล
ครับ ก็เปิดเผยในชั้นศาลได้ครับแต่ที่เขาห่วงนี่คือเปิดเผยในสาธารณะไง
ผมคุยกับคุณกร
ครับ
ณ์จาติกาวนิชคุณกรณ์บอกว่าจริงๆขั้นตอนการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยถือว่าสำคัญไหมสำคัญนะ
สำคัญมาก
ว่า
ค่ะ
ครับ
คุณมีเท่าไหร่แต่
ใช่
อืม
ที่สำคัญมากกว่านั้น
ตอนออก
ไปหาทีซิว่าไอ้ที่มีมาเท่านี้มาจากไหน
มาจากไหนบางคนรับ
ถูกต้อง
นี่คือเรื่อง
ราชการมาทั้งชีวิตเลย
ถูกต้อง
ใช่ นี่คือเรื่อง
อืม มีอยู่คนหนึ่งรวยมากเลยเป็นข้าราชการนะ
ผมถามคุณกรณ์บอกว่าเอ๊ะคุณกรณ์แล้วถ้าเขาบอกว่าถอยหลังไป10
อืม
ปี
ครับ
คือตลาดหุ้นมันมีขึ้นมีลงมันไม่ใช่อยู่ๆมัน
ค่ะ
อย่างนี้มันมีฟุบฟับฟุบฟับถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาลงทุนถูกจังหวะ10
ครับ
ครั้ง
ครับ
คุณกรณ์บอก
อืม
ไปเอาโบรกเกอร์มา
อืม
ผมเช็คได้เลยว่าเขาลงทุนปีไหนหุ้นเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
บอกอ๋อ
ถ้ารับจากมรดกก็เช็คได้เช่นเดียวกันใช่ไหมตรวจสอบ
ตรวจสอบได้
อืม
ได้
และบางคนเนี่ยโอ้โหมูลค่าทรัพย์สินมันสูงมากเลยพอไปดูแล้วมันเป็นพวกพระเครื่องซึ่ง
อืม
อืม
ราคามันจะขึ้นขึ้นขึ้นของมันอันนี้พอเข้าใจได้ฮะ
อ่า ใช่ ค่ะแต่กรณีของการที่ 28 สนชเนี่ยที่นำโดยพลเอกนพดลอินทปัญญาไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้เพิกถอนมติของปปช.กับเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยวันนี้ค่ะ ศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์ประธานสภาพัฒนาการเมืองมีการแถลงข่าวว่าที่ประชุมสภาพัฒนาการเมืองเนี่ยมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าการกระทำของ 28 สนช.นั้นเป็นการกระทำที่ไม่สมควรและเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีทางจริยธรรมพร้อมกันนี้ขอให้ 28 สนช.ตระหนักถึงความพยายามร่วมกันในหน้าที่และความรับผิดชอบในการธำรงไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไปค่ะฟังเสียงดร.ศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์กันค่ะ
สภาพัฒนาการเมืองซึ่งเป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมืองพุทธศักราช 2551 โดยมีบทบาทอำนาจหน้าที่ประการหนึ่งในการส่งเสริมการพัฒนา คุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ จึงจำเป็นต้องแถลงให้สังคมได้ทราบว่าการกระทำดังกล่าวของสนช.ทั้ง 28 คน เป็นการกระทำที่ไม่สมควร และไม่เป็นแบบอย่างที่ดีทางจริยธรรม และขอให้สนช.ทั้ง 28 คน ได้โปรดตระหนักถึงความพยายามร่วมกัน ในหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการทำรงไว้ซึ่งคุณธรรม และจริยธรรมอันดีงามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมไทยต่อไป
ครับ คือผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะนี่คือบรรยากาศของการตรวจสอบ
อืม
นะครับและอย่าไปคิดว่าคนที่ตรวจสอบนั้นมีปัญหาส่วนตัวกับเรานะครับ
อืม
มองในมุมของคนที่เขาไปร้องเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่ควรจะได้รับการปกป้องว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันเป็นข้อมูลส่วนตัวไม่น่าที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะมันมีมุมที่น่าเป็นห่วงเขาก็มองในมุมเขานะครับแต่เมื่อศาลได้ตัดสินมาแล้วว่าคุณเนี่ยได้รับมอบหมายเป็นสนช.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เหมือนสสเหมือนสวเพราะฉะนั้นการรายงานบัญชีทรัพย์สินหนี้สินจึงต้องเป็นไปเหมือนสสสวก็ให้ปฏิบัติครับ
ค่ะ อืม
ที่ คนเหล่านี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีสิทธิอุทธรณ์ก็ลองอุทธรณ์ดู
อืม
อืม
ก็ให้เขาใช้สิทธิ์ของเขาไปแต่สิ่งที่อาจารย์ธีรพัฒน์มาก็เป็นสิทธิ์ของฝ่ายตรวจสอบ
ค่ะ
ว่าเอ้ยเราควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมนะการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยมันเป็นการแสดงความสุจริตอย่างหนึ่งของเราถ้าเราไม่มีนอกไม่มีในอะไรก็แสดงไปเถอะเห็นไหมฮะบรรยากาศแบบนี้มันเป็นบรรยากาศปกติของสังคมประชาธิปไตยอย่าไปดึงเป็นความขัดแย้งก็แล้วกันนะครับ
อืม
ค่ะ เอาไงดีพักก่อนไหมคะ ขอพักก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
พักก่อน อภัสราหงสกุลครับ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สวย ความสวยนี้มีความลับ
ความลับเหรอคะ
ไม่บอกหรอกต้องพักก่อน
ไม่รู้ เหรอ โอ้ถ้างั้นพักเลย
ระหว่างพักอย่าลืมนะฮะเสื้อยืดโลชั่นผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาล้างจานโทรมาได้เลย
02-308-0555 ค่ะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจอคนสวยกันค่ะ